บางครั้งสิ่งแปลกๆก็เกิดขึ้นใกล้ตัวเรามากเลย แล้วบางทีพวกเราก็ไม่เคยรู้เลยล่ะ และในใจกลางเมืองทรูมซิตี้ของเรา การแข่งขันลึกลับอย่าง Squid Game ก็กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รู้เรื่องนี้ ปล่อยพวกเราออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวพวกเราต้องฟ้องนายแน่ ปล่อยฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย ฉันยังไม่ได้ให้อาหารปลาของฉันเลยอะโอ้เธอกลัวงั้นเหรอ เธอตลกมากเลยอะพวกเราไม่กลัวพวกเธอหรอกนะ ไม่มีใครทำร้ายพวกเธอหรอก คุณผู้หญิงครับ เชิญออกมาได้แล้วนะครับ จับมือผมได้เลยครับ โหเอ้ย ฉันเมารถไปหมดแล้วเนี่ย แถมตอนนี้ก็หิวน้ำแล้วด้วยอะ รับนี่ไปได้เลยครับ ที่จริงแล้วความโด่งดังมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าผู้เล่นบางคนจะได้รับการดูแลที่ดีเป็นพิเศษเลยล่ะ ถอยหน่อยสิ ฉันต้องการต้อนรับเธอเป็นการส่วนตัวหน่อยนะ พรมแดงและการต้อนรับส่วนตัวแบบนี้ มีแค่สาวโด่งดังที่สุดเท่านั้นแหละที่จะสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ หวังว่าคุณจะมีความสุขกับที่นี่นะครับ ฉันก็ว่างั้นแหละจ้า เอาถุงคลุมหัวออกได้แล้วล่ะ อย่าทำผมฉันเสียทรงนะ ถอดออกสักที ฉันตายหรือยังเนี่ย ที่นี่มันดูไม่ค่อยมีเงินเลยอะที่นี่มันแค่ที่จอดรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปทัวร์เองนะครับ งั้นก็ได้จ้ะ ฉันว่าฉันไปเดินดูรอบๆหน่อยดีกว่า ฉันไปด้วยสิ รอฉันด้วย เธอจะรีบไปไหนของเธอนะ ตอนนี้ภารโรงของพวกเราไปพักร้อน พวกเราก็เลยต้องการความช่วยเหลือของเธอหน่อยนะ ช่วยทำความสะอาดที่นี่ทีนะ แล้วเธอค่อยไปเดินดูรอบๆเองก็แล้วกัน ฉันก็อยากไปแบบคนอื่นเหมือนกันนะ นี่มันเป็นเกมที่โด่งดังมากเลย จริงเหรอ ทุกคน ฉันตกลงกับหัวหน้าของที่นี่แล้วล่ะ วันนี้พวกเราจะมาปาร์ตี้กันทั้งคืนเลย เย้ เยี่ยมไปเลยล่ะ ขอบคุณนะ มาปาร์ตี้กันดีกว่า ตั้งแต่ทำงานมา ผมไม่ได้ไปปาร์ตี้แบบนี้มานานแล้วล่ะ ตอนนี้ท่าไหนกำลังติดเทรนด์อยู่นะ ดูท่าของผมซะก่อน เต้นตามฉันนะ แล้วแบบนี้ล่ะ แน่จริงก็เต้นตามฉันให้ทันสิ เมื่อไหร่เธอจะหยุดเต้นสักทีอ่ะ ท่าทางเธอคงจะไม่หยุดหรอกนะ มาสนุกกันเลยดีกว่า ดูเหมือนว่าเกมสุดอันตรายจะกลายเป็นอะไรที่สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยล่ะ แต่พวกเขาจะสนุกกันไปถึงเมื่อไหร่นะ ดูนั่นสิ อ้าว โอ้ไม่นะ นี่มันจบแล้วเหรอเนี่ย ฉันอยากจะสนุกด้วยน่ะ วิว ว้าว นี่มันดิสโก้บอลนี่นา นี่แหละสิ่งที่พวกเราต้องการเลย ฉันขอเล่นด้วยนะ ตอนนี้มันเหมือนกับอยู่ในคลับเลยล่ะ ตอนนี้ทุกคนมาเต้นท่าหุ่นยนต์กันดีกว่า โอ้ฉันเต้นท่านี้เก่งมากเลยล่ะ โอ้โอ้ไม่นะ นี่มันอะไรกันเนี่ย อุ๊ปส์ ดิสโก้บอลพังไปแล้วล่ะ ปาร์ตี้จบแล้วแน่เลย เป็นเพราะโซฟีเลยอะ ทำไมต้องเป็นความผิดฉันด้วยอะ โอ้เรากำลังสนุกกันอยู่เลย ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจนี่นา เออแจ็คกลีน เธอเชื่อฉันใช่ไหม ฉันเชื่อว่าเธอน่าจะทำความสะอาดที่นี่ได้ดีมากเลยล่ะ เมื่อไหร่เขาจะจ่ายตังค์ให้ฉันเพิ่มสักทีนะ สวัสดีตอนเที่ยง นี่คือมื้อเที่ยงของเธอนะ นี่นายคิดว่าฉันจะกินของพวกนี้จริงๆอะเหรอ โอ้ไม่อยู่แล้วแล้วครับ ขอโทษทีนะครับ ผมลืมคิดไปเลย อันนี้โอเคไหมครับ ซูชิงั้นเหรอ ฉันชอบมากเลยล่ะ ขอบคุณมากเลยนะ เอาไปเลยจ้า คุณใจดีมากเลยครับ ผมขอเซลฟี่ด้วยได้ไหม ได้สิ ไว้เจอกันนะ สวัสดีจ้า ฉันเอามื้อเที่ยงแสนอร่อยมาด้วยล่ะ นายอยากจะแบ่งกับฉันไหม วันนี้พวกเรามีอะไรกินเป็นมื้อเที่ยงนะ ซูชิสดๆเลยครับ นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย นี่คุณแครอลนะ นี่ไม่ใช่อาหารที่ฉันเตรียมไว้ให้เธอหรอก ขอโทษทีนะครับ นี่อาหารของคุณครับ ก็ดูดีอยู่นะ อ่ะนั่นเหรออาหารของเธอ ของฉันดูดีกว่าเยอะเลยอะคุณคือไอดอลของผมเลยครับ ทำไมเราไม่มาทำข้อตกลงกันหน่อยล่ะครับ ถ้าคุณเซ็นลายเซ็นให้ผม ผมมีเซอร์ไพรส์มาให้คุณด้วยนะครับ เยี่ยมเลย นี่ของคุณครับ อะไรกันเนี่ย อย่ามาถามอะไรเลยดีกว่านะ หอยนางรมกับเค้กกันเหรอ ฉันไม่เห็นจะอิจฉาตรงไหนเลย ฉันไม่อยากกินอะไรแล้วล่ะ เธอเป็นดาราที่ดังที่สุดใน YouTube เลยนะ ฉันหิวแล้วอะฉันจะกินอะไรดีนะเออนี่มันซูชินี่นะ นี่ส่งมันคืนมาเลยนะ นี่ไม่ใช่ของของเธอ ทำไมพวกเขาสองมาตรฐานขนาดนี้นะ นี่ เอานี่ไปเลย แล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ แหม นี่มันอะไรกันเนี่ย คาราเมลงั้นเหรอ มันดูน่าอร่อยมากเลยอะถึงเวลาเริ่มเกมแล้ว เธอจะต้องตัดรูปนั้นออกมาจากคุกกี้ให้ได้ โดยที่ห้ามทำให้มันแตกเลยนะ ฉันต้องพยายามหน่อยแล้วล่ะช่างเป็นภาพที่น่าสงสารมาก อืม คนอย่างเธอคงไม่มีโอกาสได้กินอาหารแบบนี้หรอก ขอโทษที่มาช้านะครับ นี่คือคุกกี้น้ำผึ้งของพวกคุณครับ พวกเราจะต้องการมันไปทำไมเหรอจ๊ะ แน่นอนสำหรับการเล่นเกมไงล่ะครับ เริ่มจับเวลาแล้วนะครับ อะไรนะ ไม่เอาดีกว่า ฉันไม่หิวแล้วอะพวกเราขอผ่านไปเลยไม่ได้หรอ ขอร้องเถอะนะ ไม่ได้หรอกครับ ถ้าคุณไม่ยอมทำตาม challenge นี้ คุณก็ไม่สามารถผ่านด่านนี้ไปได้นะครับ เป็นไปไม่ได้ ง่ายจะตาย ฉันชอบมากเลยล่ะ เรียบร้อยละ เห็นไหมล่ะจ๊ะ ยินดีด้วยนะครับ คุณผ่านด่านนี้แล้วล่ะครับ นี่เธอช่วยพวกเราหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเราจะช่วยจ่ายค่าจ้างให้เธอเอง ถ้าเธอทำโจทย์นี้ให้พวกเราอะถ้าฉันทำฉันก็จะได้เงินสินะ ได้เลย ส่งมาให้หมดเลย เธอช่วยพวกเราไว้ ใช่ใช่พวกเราขอบคุณเธอมากเลยนะ ยินดีเสมอเลยจ้า เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ได้เลย ขอบคุณนะ เออ ของฉันด้วยนะ ไม่มีปัญหาเลยจ้ะ เธอช่วยพวกเราด้วยนะ วันนี้ฉันทำกำไรได้เยอะมากเลยล่ะ นี่ไงล่ะ ฉันทำได้แล้ว โอเค ผ่านได้เลยครับ ฉันก็เหมือนกันจ้ะ เยี่ยมมากเลยครับ ที่นี่มันดูน่ารักมากเลยอะทำไมฉันต้องมาเล่นด่านนี้กับคนไม่ค่อยมีเงินอย่างเธอด้วยนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณต้องผ่านแน่นอน โอ้ เอิ่ม โอเค เกมนี้มันดูง่ายมากเลยล่ะ ไฟแดง แต่มันก็น่าสนใจอยู่นะ ฉันเบื่อแล้วอะแต่ตอนนี้คุณต้องเล่นก่อนนะครับ ไฟแดง พวกเราต้องแพ้แน่เลย นี่พวกเธอ โอ้ ขอโทษทีครับ งั้นเดี๋ยวฉันทำเป็นไม่เห็นอะไรก็แล้วกันนะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ฉันโชคดีมากเลยอะเออ ฉันจับเธอไว้ได้แล้ว นี่ทำไมเธอไปทำร้ายแจ็คลินแบบนั้นล่ะ นี่มันไม่ได้เลยนะ จริงด้วย ทำไมเธอทำแบบเนี้ย อะไรกันเนี่ย เธออยากจะกำจัดคู่แข่งของเธอใช่ไหม นี่เธอปล่อยฉันเหรอ ฉันทำอะไรผิดเนี่ย เธอทำร้ายผู้เล่นคนอื่นนะครับ งั้นเธอออกไปจากเกมนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันไม่แฟร์เลย เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ ตอนนี้เธอต้องทำหน้าที่เป็นคุณผู้คุมเพื่อเป็นการลงโทษ งั้นก็ได้ การเป็นผู้คุมเนี่ยมันน่าเบื่อมากเลย โอ้นี่มันเกมโปรดของฉันเลย พวกเราจะเริ่มกันหรือยังอะแต่ดูเหมือนว่า challenge เนี้ยจะเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย ฮิ มาเล่นกันเลยไหม แหมตอนนี้พวกเราก็เป็นผู้เล่นกันแล้วเหรอ งั้นโชคดีก็แล้วกัน ฉันชอบแบบนี้มากเลยล่ะ พวกเรามีขนมเพียบเลยอ่าฮ่าเจ๋งไปเลยอ่ะ เอ้า ถ้าฉันพูดว่าไฟเขียว พวกนายก็รีบกันเลย แต่ถ้าฉันพูดว่าไฟแดง พวกนายต้องหยุดกันก่อนนะ ตอนที่ฉันร้องเพลง นายก็เต้นกันได้เต็มที่เลย แต่ตอนนี้ฉันหยุดร้อง พวกนายก็ห้ามขยับเลยนะ นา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 อุ๊ปส์ นายออกจากเกมนี้ไปเลย โอ้ ฉันอยากสนุกต่อจังเลยอ่ะ หืม เรดาร์ของฉันเริ่มทำงานแล้วล่ะ อย่ามามองผมแบบนั้นสิ เธอชอบทำทุกอย่างพังเสมอเลย แล้วเธอมาตะโกนใส่ฉันทำไมเนี่ย ฉันจับสัญญาณการเคลื่อนไหวได้แล้วล่ะ อะไรกันเนี่ย นี่มันเป็นเพราะเธอเลย ยินดีด้วยนะ ปาร์ตี้เนี้ยจบแล้วล่ะ พวกเขาเป็นอะไรกันนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะ ดูเหมือนว่าเธอจะแพ้ งั้นเธอก็ทำความสะอาดที่นี่ไปเลยก็แล้วกัน ฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกนะ อะไรนะ ฉันแค่ล้อเล่นน่ะ และนี่คือเวลาที่ทุกคนรอคอย พวกเราจะได้รู้กันแล้วแหละว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะของ Squid Game เธอเตรียมตัวแพ้ได้เลย ผมขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมนะครับ ได้ แต่นายต้องทำให้ฉันชนะก่อนนะจ๊ะ ได้เลยครับ โอ้ไม่นะ นี่ไม่เห็นจะแฟร์เลยอะ ดูสิ ฉันอยู่กับแครอลด้วยนะจ๊ะ อย่าเพิ่งมาเซลฟี่หรือ stream ได้ไหมเนี่ย เธอต้องเข้ามาอยู่ในทีมของฉันก่อน แหมก็ได้จ้ะ ฮะ นี่มันแย่มากเลยล่ะ แย่มากเลย ผู้เล่นทุกคน พร้อมกันหรือยังครับ เริ่มกันได้เลย นี่มันจะต้องง่ายมากแน่นอน ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะ นี่มันยากมากเลยอะ พวกเรามาฉลองกันเลยดีกว่า เธอมืออาชีพสุดๆเลยอะใช่ ฉันพยายามเต็มที่เลยอะโอ้ฉันจะปล่อยให้พวกเขาดึงเชือกไปไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวผมช่วยเองนะครับ หนึ่ง สอง ดึงเลย โอ้ พวกเราทำได้ พวกเราชนะแล้วล่ะ พวกเธอนี่ไม่ได้เรื่องกันซะเลยนะ ฉันทำเองได้อยู่แล้วล่ะ นายทำฉันแพ้หมดเลยอะ แบบนี้เธอก็ต้องได้เงินไปหมดเลยอะสิ วู้ฮู้ฉันชนะแล้วล่ะ ฉันได้เป็นที่หนึ่งด้วย งั้นเงินพวกนี้ก็ต้องตกเป็นของฉัน ทุกคนฟังทางนี้หน่อยครับ ช่วยปรบมือต้อนรับคุณหัวหน้าของ Squid Game ด้วยครับ สวัสดีจ้า ถอยไปหน่อยสิ คุณหัวหน้ากำลังจะมาแล้ว อะไรกันเนี่ย แล้วแบบนี้ล่ะ คุณหัวหน้าเหรอครับ ขอโทษทีนะครับ ผมจำคุณไม่ได้เลยเลยครับ ทุกคน นี่แหละคือคุณหัวหน้าของ Squid Game ของเรา อะไรกันเนี่ย โอ้ไม่นะโซฟี ยกโทษให้พวกเราเถอะนะ พวกเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะพวกเราไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเธอนะ ฉันจะให้อภัยพวกเธอ แต่มีเงื่อนไขเดียวเท่านั้นแหละ พวกเราพร้อมจะทำทุกอย่างเลยจ้า รีบไปทำความสะอาดที่นี่ให้หมดเลยนะ ไปทำงานเดี๋ยวนี้เลย เร็วเข้า รีบไปเลยนะ พวกเรามาฉลองกันเลยดีกว่า